ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่พารวยครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้องปองปายสุขุสุคน <coughs> นำพานำพาพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องตามตัวเลขแนวทางของเจ๊เอี้ยงครับพี่น้องประจำงวดวันที่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านรูปแบบปรับใหม่ครับ ล่างมาก่อนครับวันนี้เดี๋ยวนี้มาสิปล่อยสูตรล่างครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสูตรงวดที่ผ่านมาสูตรล่าง ปล่อยไป <coughs> ช่วง ต้องงวดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกงวดที่ผ่านมาเดี๋ยวปล่อยไปเข่าทั้งบนทั้งล่างอยู่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านย้อนกลับไปเบิ่งคลิปได้ครับ ตัวเลขแนวทางงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า รูปแบบออกมาแบบไหนครับพี่น้องเพิ่นติปล่อยล่างออกมาก่อน ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่สิบเจ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนจะไปชมคลิปนี้ครับพี่น้องฝากกดติดตาม <coughs> ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แหล่พารวยและทีมงานครับพอไลค์สียายห้างครับพี่น้องขอภาพไป ผู้พ่อครับเจเอียงครับไปบอกไปจ่านะเพื่อนเนาะ ไปพอไลค์สียายห้างครับนำขอไปพ่อครับเจเอียงครับพี่น้องเชิญครับ สวัสดีเจเอียงครับพี่น้องครับสวัสดีเจเอียงครับ สวัสดีเจเอียงครับ
สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนค่ะ ก็บ่ได้เจอกันมาตั้งแต่ นานแล้วเด้เนาะ
โดนเจ็บเลยดิ
อ่าโดนแล้วเพราะว่าบ่ได้มาย้ำโค้งสุดท้ายแต่ว่าหั้งย้ำในกลุ่มเฮ็ดในกลุ่มบอก เอ่อมื้อนี้ ว่างมื้อนี้จ้ะสิมามาอ่า
ไปสุดล่าง
ปล่อยล่าง อ่าปล่อยล่าง คือรอบก่อนเฮาปล่อยเฮาต่อปล่อยไปต้นคลิปคือจัง
จบตองหวัดเนาะ
เอ่อเจ๊เอี้ยงแม่นแต่ตองวดพุ่นเจ๊เอี้ยงปล่อยสูตรใหม่ออกไป
อ่า
คือสูตรใหม่นี่เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยจ้ะแต่ว่ากลับล่างมาเป็นบนกลับบนมาเป็นล่าง
อ่า อ่า
จะเข้าได้ตัวที่เข้าตัวอ่า ตัวเน้น แผงเน้น บ่ได้เข้าแผงรอง
อ่า
อ่า มื้อนี้เขาก็จะมาปล่อยสูตรใหม่แต่ว่าเขาจะปล่อยตั้งแต่ล่างเพราะว่าถ้าปล่อยพร้อมกันทั้งบนทั้งล่าง มันจะดูเหมือนหลายตัว
อ่า
เนาะอาจจะแรก
<coughs>
อ่า เอามาดู รอบก่อนจ้ะ นี่รอบก่อน
หมดจะผ่านมากครับพี่น้อง
นี่สูตรใหม่จ้ะ สูตรใหม่บนล่างเน้นจับคู่จ้ะ นี่
หมดจะผ่านมากครับพี่น้อง
อ่างวดที่ผ่านมานี่
ย้อนบนคลิปช่วงช่วงตองหวัดจะน้อยเนาะ
บนแปะ ตองวดจ้ะนี่เขาแปดห้า
อ่า
แต่ว่าตัวล่างนี่แปะไปออกบน ตัวบนนี่ตัวบนอ่าออกตัวเน้นด้วยกันจ้ะเนี่ยตัวเน้นนะเน้นเขาเนี่ยเน้นเขา
เออ เพียงแต่ว่าบริยามหายเท่านั้น
เน้น แมนก็มาออกหกเก้าเนี่ยฮะ ออกตัวเน้นจ้ะอันนี้ชุดเน้นนี่ชุดรอง อ่าอันนี้แถวเน้นอันนี้แถวรอง
อืม
ออกแถวเน้นจ้ะ
เพียงแต่ว่าบริยามหาย
แมนแต่ว่าบ่ได้ย้ำเพราะว่า อ่า ช่องเขาบ่อยู่ อ่าไปธุระติดธุระ
อ่า
ติดธุระมันก็เลยบ่ได้บ่เลยบ่ได้ออก แต่ว่ารอบนี้ก็จะมาอ่าเฮ็ดเอาล่างเอาล่างออกให้ก่อนจะให้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ ว่าล่างเขามาตัวใดเด่นตัวใด เขาก็จะอ่าล่างให้คือเน้นแล้วก็รองให้เลยจ้ะ
อืมมาเบิ่งกันครับพี่น้องเอฟ
จ้ะบ่หลายตัวจ้ะบ่หลายตัวคือจังเขาหยิบจับเอ่อ
ซีทุกท่าน
เอ่อเรียกได้จ้ะเรียกได้ วันที่
สิบเจ็ด
เนาะสิบเจ็ด สิบเจ็ดหนึ่งหกห้า
หกหก
โอ้หกหก <laughs> มันติดหกห้าเนาะหกห้าโดนไร เอ่อเน้นเน้นจับคู่นะอ่าสูตรใหม่ สูตรใหม่งวดสอง อ่า สูตรใหม่ งวดสอง ปากกาบ่ค่อยออกอันไหน อ่า ปากกาแดง เอ่อเน้นล่าง สูตรล่าง เอ่อล่างมา สาม รองศูนย์ อ่า ล่างมาสามรองศูนย์จ้ะ เลขเด่นของเขานี่จะจะบ่ค่อยหลุด เห็นบ่อาจารย์แหละบ่ค่อยหลุดเลยล่ะ
อืม
ถ้าบ่มาเด่นกับมาลองสิอยู่นี่แบบนี้กันเลยจ้ะ อ่า เอาก็ไม่จับคู่ให้จ้ะ จับคู่ให้ว่าอ่าเด่นมันมีจุดใดอ่า อันนี้เด่น อ่า เด่นมี สามสอง สามศูนย์ สามห้า สามแปด ลอง ลองจะมี ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า เจียง จะ มาเบิ่งอ่าล่าง
ปล่อยล่างมาครับพี่น้องเอฟ
จ้ะ
ซีปล่อยล่างมาก่อนครับ
ลืมเขียนล่างเนาะเดี๋ยวนะจ้ะขอโทษนะจ้ะได้ แป๊บหนึ่ง
มาจับหลากกินแบ่งรัฐบาลว่าวันที่
ค่ะ
สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเลขแนวทาง มี เด่นสามร่องสองร่องศูนย์
แมนอันนี้เด่นสาม
ตัวเด่นมีสามสอง สามศูนย์สามห้าสามแปดครับพี่น้อง
อันนี้ตัวรอง อ่า
ตัวรองมีสาม ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า
อ่า ตัวรองมันจะไม่เหมือนกันอยู่คือจังสามศูนย์กับอ่า ศูนย์สามเนาะ
อ่า
หมาจะมีเหมือนเหมือนหลักสามมันจะมีเหมือนกันอยู่ตัวหนึ่ง อ่าสำหรับตัวเด่น มีความสามารถไปบนได้บ่ก็มีความสามารถไปได้คือจ้ะคืองวดก่อน
อ่า
งวดก่อนคือแปดห้า มันไปบนแต่ว่ามันไปลงลางหกเก้าอยู่ลางมันขึ้นมาบนค่ะมีความสามารถไปได้จ้ะ
อ่า อ่า
แต่ว่าเขาเน้นตัวใด เอ่อเน้นตัวนี้อันว่าจะแหละ
แม่น
อ่า จ้ะ
สามสอง สามแปดครับพี่น้องเอฟ
แมน
ซี ทุกท่านสองตัวโคโล
จ้ะ
เน้นล่างนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเลขแนวทางของเจเอียง สูตรใหม่ครับพี่น้องปรับใหม่
จ้ะ สุดใหม่
เพราะว่ามันเป็นปีใหม่มันต้องปรับสูตรใหม่ครับมันใส่สูตรเก่าบ่ได้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเลขแนวทางวันนี้มีสามสอง สามแปดตัวเน้นตัวหนักครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านส่วนหลักศูนย์ก็มีศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า
แมน
ก็ไปพิจารณาเอาครับพี่น้อง
จ้ะ
เอฟซีทุกท่าน
ถ้าศูนย์มาก็จะเป็นศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า
อืม
เอ่อถ้าเป็นทั้งหลักสามมาถ้าตัวเด่นมาก็จะเป็นสามสองสามศูนย์สามห้าแล้วก็สามแปด แต่ว่าชุดนี้
อ๋อ
เขาเสียงแล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะเขาก็มาลง
อ่า
เอ่อมือเสียงเสียงไปแล้ว มือเสียงเสียงไปแล้วว่า ได้กินต้มปลาคอจ้ะ เอาเข้าไปส่งเพิ่นแกเข้าเต็มรถ
อ่า
ขนเข้าน่ะเต็มรถไปส่งเพิ่น
อ่า
เพิ่นจ้างมาให้ไปขนเข้าก็เลยเอาขนไปเต็มรถมาลงรถเอาเรียบร้อยแล้วเพิ่นละต้มปลาสู่กิน
อืม
ต้มปลาคอหั่นหั่นเป็นอ่าหั่นเป็น ชิ้นกลมๆกลมๆกลมๆตามลำตัวนะ
อ่า
แล้วเพิ่นต้มสู่กินแซ่บแซ่บแล้วว่ะกินหมดเหลือแตะก้าง
อ่า
ก้างกับหัว ก็เลย สิเอาถุงมาห่อมาให้แมว
อ่า
อ่าเจ้าของบ้านเพิ่นเลยขอว่าอัน อันหัวกับก้างเอาไว้ค่อยสา
อ่า
ก็สิเอาไว้ให้แมวค่อยคือกันจัดก็เลยเอาให้เพิ่น เจ้าของน่ะกินกินเนื้อมันหมดแล้ว
อ่า
น้ำก็สดจนว่าเบิดถ้วย
อืม
อ่าคันถือว่าเป็นแบบนี้ก็ถือว่าโอเคจ้ะคือชุดนี้นะจ้ะชุดเด่นค่ะ
แคปหน้าจอไปครับพี่น้อง
แคปหน้าจอไว้แล้วจ้ะอ่าชุดเด่น
นี่ครับพี่น้องเอฟซี
ชุดเด่นชุดนี้แล้วจ้ะ
มีสามสองสามศูนย์สามห้าสามแปดครับพี่เน้นแต่ว่าตัววงไว้ก็คือสามสองกับสามแปด
จ้ะ แมน
ส่วนหลักศูนย์มีศูนย์ ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าครับพี่น้อง
จ้ะ
เอฟ ซี ไปพิจารณาเอาครับทุกตัวเลขทุกแนวทางของเจ๊เอี้ยงปรับสูตรใหม่ครับ
แมนแมนปรับสูตรใหม่ อ่าปรับสูตรใหม่อ่านี่งวดที่สองที่เขาลงจ้ะ
อืม
ลงไปงวดแรกอ่ะ แตกเลยจ้ะ
วันนี้มาตามต่อครับพี่น้องมีชมไม่ใช่กับสุขุมสุขคนครับพี่น้องกับตัวเลขแนวทางสูตรใหม่ของเจ๊เอี้ยงครับพี่น้องปีใหม่ปรับสูตรใหม่
ค่ะ แมน
ให้ลำลำเรื่อยๆกันสุขุมสุขคนครับพี่น้อง เอฟ ซีทุกท่านตัวทุกตัวเลขทุกแนวทางมีความเขามีเขามีหลุด
ค่ะ ค่ะ
มีโชคมีหมานลำลำเรื่อยๆกันสุขุมสุขคนครับฝากไว้ในมือพี่น้องฝากกดติดตาม
ค่ะ
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แหล่พารวยและเจ๊เอี้ยงน้ำแน่พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้
แมน ค่ะ
โชคโชคมันหมานลำลำเรื่อยๆกันสุขุสุขคนเด้อพี่น้อง
ค่ะ
ยินดียินยินดีนำสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่มีโชคมีชัยงวดที่ผ่านมาครับวันนี้ตามต่อครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีงามครับพี่น้องครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ